2เม็ดนี้จะใหญ่กว่าเม็ดอื่นๆเลย เส้นด้านหน้าจะบาง เส้นด้านหลังจะหนา ด้านข้างก็จะเป็นรอยซี่รอยตัดนะครับหลายๆหมื่นถึงหลักแสนนะครับนะ
คนดูส่วนใหญ่ 90% ยังไม่กด Subscribe นะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่อยากได้ความรู้เกี่ยวกับพระเครื่องแบบนี้นะครับสามารถกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับทางช่องเรานะครับมีสาระความรู้ใหม่ๆจะได้เด้งขึ้นหน้าจอท่านลงไปกดติดตามและไปดูคลิปต่อได้เลย
สวัสดีครับผมเอลำปางนะครับนะวันนี้จะมาสอนวิธีในการดูหลวงพ่อปานวัดบางนมโคพิมพ์เม่นบวก8นะครับนะเวลาเราสังเกตในองค์ที่กดพิมพ์ลึกคมชัดนะจะมีเส้นแตกวิ่งออกมาลางๆทั้งสองฝั่งเลย ฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับนะเส้นแตกลางๆออกมานิดนึงครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันติ่งเล็กๆครับตรงข้างตัวอุ นะครับเป็นเส้นแตกออกมานิดนึงครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับพระบางองค์ก็พิมพ์ไม่ชัดนะครับถ้าองค์ที่สวยเหมือนที่ผมให้ FC ได้ดูนะครับนะต่อมาครับบริเวณบัวเม็ดแรกกับเม็ดล่าง2เม็ดนี้จะอยู่สูงกว่าระยะห่าง ระหว่างเม็ด1กับเม็ด2ทั้ง2ชั้นนะครับนะจะห่างเยอะเลยแล้วเม็ดก็จะใหญ่นะครับนะใหญ่กว่าเม็ดอื่นๆเลยนะครับนะเห็นไหมต่อมาครับสังเกตนะครับขีดตรงกลางนี่ครับนะปลายฝั่งขวาจะแหลมปลายฝั่งซ้ายจะทื่อนะครับนะปลายเส้นตรงกลางเนี่ยมาชนตรงตัวรอเรือที่2นะครับนะเราเห็นเส้นตวัดด้านล่างนี่ไหม นะครับตัวรอเรือด้านหน้ากับด้านหลังเส้นด้านหน้าจะบางเส้นด้านหลังจะหนา นี่ครับเราสังเกตด้านข้างก็จะเป็นรอยซี่รอยตัดนะครับตรงนี้ก็จะเป็นมุมนะครับมุมหักตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะการอุดผงบริเวณด้านหลังก็จะเป็นลักษณะเป็นเม็ดนะครับดินทรายนวลนะครับนะเห็นไหมเม็ดทรายนะครับนะนี่ครับ ใครมีก็ยินดีรับเช่านะครับสวยๆนะครับมีตั้งแต่หลักหลายๆหมื่นถึงหลักแสนนะครับนะอยู่ที่พิมพ์อยู่ที่ความสวยใครมีสวยๆนะครับส่งมาขายผมได้นะครับยินดีรับเช่า นะครับก็เป็นความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ครับวันนี้เอลำปางขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อยากรับชมเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับหรือจะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่มีพระเครื่องนะครับต้องการอยากจะปล่อยสามารถส่งมาตาม ID Line ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะครับทางร้านเรายินดีรับเช่าพระเครื่องรับจำนำพระเครื่องของเก่าของสะสมทั่วไปนะครับสำหรับวันนี้ผมเอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาทางร้านเรานะครับ อยู่ใกล้กับตลาดรังสิตนะครับ หรือค้นหาร้านดีสยามพระเครื่องจาก Google Map ได้เลย ร้านเราจะอยู่ก่อนถึงซอย 21 ด้านหน้าก็จะมีเขียนคำว่ารับเช่าพระตัวใหญ่ๆเลย สามารถเข้ามานั่งรอข้างในได้ ใครปล่อยเช่าพระหรืออยากเช่าพระสามารถมาที่ร้านได้เลยนะครับ